เอาละครับ สวัสดีครับผม วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องเที่ยวไปกับแบงค์ครับ วันนี้เราพามาตกหมึกครับผม อยู่ที่ช่องแสมสารครับ หมายเดิมครับผม วันนี้เรามีทีมงานมาด้วย3 คนนี่มีหน้าใหม่มาด้วยครับวันนี้ นี่มีพี่ลงครับผม แล้วก็พี่รองแล้วก็พี่นุครับผมตากล้อง เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นแพครับ จะขึ้นเรือ
ก็ต้อง
สอง
ขึ้นแพนี่กัน
โทษนะพี่
อยู่กลางกลางเขาอยู่ดี
โทษนะพี่โทษนะพี่
ได้นะ
โอเคพี่
ได้ไหม
เดี๋ยวลักทุเลนิดนึงครับผม
โอ้โห หลุดตัว ได้ไหมเดี๋ยวมาอีกเครื่อง ครับ เดี๋ยวเอาเครื่องเดี๋ยวมาอีกเครื่องก็ได้
วันนี้เรา ไปกับไตอุ๊กครับผม ไตอุ๊กสายหมาน ตอนนี้ก็ช่วงเช้าน้ำลงครับ น้ำกำลังขึ้นหรือเปล่าครับไต
กำลังลงครับ
อ๋อน้ำกำลังลงเพิ่งจะลง
จกอยู่มั้ง อ๋อเดี๋ยวมันเกี่ยวเชือก เป็นระบบแล้ว
ลมดีครับวันนี้ลมเบา
เกี่ยวไหมเกี่ยว
ได้ครับ เรามากับใครบ้างได้ไหม
วันนี้เรามากับนนุมือโปรโฟโต้ แล้วก็พี่ลงสายหมาน นาลองปล่อยแงวอยู่ที่ฝั่งครับตอนนี้ นี่ครับบรรยากาศ ตอนนี้ไต่ก็กำลังลากเราขึ้นเรือแล้ว จริงๆเดินเองก็ได้นะเนี่ย
เดี๋ยวที่เขายังไม่ตื่นเดือด
โอ้นึกว่านาลองรออยู่ที่ฝั่งอ๋อนาลองอยู่นี่ครับผม นาลองตามมาติดๆครับผม ดูท่าการยืนซะก่อนแค่ดูท่าการยืนก็รู้แล้วว่าวันนี้ได้หมึกเยอะแน่
น้ำนี่ น้ำแข็งน้ำแข็ง
ไม่เป็นไรผมลงแล้วเดี๋ยวผมเดินดีกว่า ทุลักทุเลนิดหน่อยครับผม
แบงค์นี่หว่าไอ้แบงค์ปั๊บเยอะ
มีเรื่องมันเกี่ยวแล้ว
โอ้ผมหนักเกินใช่ไหมเนี่ย
ลงร่วม ไม่ฝันอะไรไป
ไม่ลง
แล้วเราซ้ายหมาย สุดยอดเลยครับวันนี้
เนี่ยซ้อมไว้เผื่อได้เป็นไก่ เรื่อง balance มันต้องเดี๋ยวยิงซื้อสเก็ตบอร์ดมาเล่นเลย
รู้สึกว่าตอนนี้ครีมกันแดดเข้าตา
อะไรดำรงทำไมเป็นงั้นเป็นไอ้ตูดเหรอยังไง
ไหน
เนี่ยปลายมันหัก
ครับ ไม่เห็นลูกตกไป
ไม่พี่ตอนซื้อมาตอนแรกอ่ะมันไม่หมาไงพอหักปลายทิ้งปุ๊บไม่หมาเลย
นี่ไง
เนี่ยถ้าคนไม่เข้าใจไอ้โทรศัพท์แบงค์เก็บให้ดีแล้วเนาะ
น้ำไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ครับตรงนี้ถือแล้ว
ลงเอาที่ขึ้นก่อนก็ได้
ให้ผมครับเจ้าเลย สองมา
งานหวาดเสียว
เอาละครับผมตอนนี้เรากำลังจะเข้าหมายกันแล้วครับผม
เรา อาศัย ท่าสวย
นี่ครับทีมงาน สนับสนุนโดยไต่อุ๊บ วันนี้ก็ คลื่นเงียบครับลมเงียบ เช้าก็จะเงียบนิดนึง นี่บรรยากาศครับผม
มองไม่เห็นเชือก อ๋อ
มาแล้วครับ
ไข่บูดเหรอ
เห็นบูธ
อ๋อ
สองตัวเอง
ไข่บูดสองตัวเลยเหรอ
นี่ครับผม
ยิงไข่บูดเหรอเว้ย
เหยื่อชิมาโน่ครับเชโยชิมาโน่ เชฟ
เจอนุเจอ
พี่โน่
บูดบูดบูด
เอ้าอะไรวะ
ชอบกินตัวลายๆเว้ยสังเกตดู
บูทระยิบระยับ ตัวที่เจ๊กลับไม่กินมาแล้วครับผม
อ้าวกระดองเหรอ
กระดอง
โอ้
โอ้
กระดองน้อยครับผมกระดองน้อย โหน่ารักขนาดนี้ไม่กล้ากินเลย
ย่างอร่อยมากนะตัวสั่ง
โอ้ตัวครึ่งโลกินไม่ได้เลยแบงค์บอก
เอาพี่เอา
ยังไงหนังกระติก
เหนียวเลยครับ
เหนียว
แสดงว่าย่างเยอะไปแล้วไอ้ย่างนานไปเหรอย่างพอหนุ่มเนี่ย เอาเลยครับ ไม่ย่างพอแบบนี้โอ้โหวัดด้วย
โอ้
เดี๋ยวนะ
บางที
สุดแล้ว
มันเกาะมันโดนที่ตัวผู้ครับ ไม่โดนชบา มาวัดสักหน่อยนะ
มาแล้วครับผม
ไม่มีแม่ตอมเลยอ่ะ เฮ้ยโอ้โห
โอ
บูทมั้งโอ้โห
้
บูทลายเฮ้ยเอาแล้วนะโอ้โหนั่นน่ะ เอายังไปเลย
ยังพี่
อยู่ไหม
ไม่อยู่ดิพี่
ได้ ไม่ล็อก เดี๋ยวมันถอดมันไม่เก็บ
พี่ออนพี่ออนพี่ออน
โอ้ย
เดี๋ยวมันพ่นอีกโอ้
เฮ้ยรุด
มันรู้แล้วมันอมน้ำไม่เต็มท้องแล้วแหม จับทางถูกแล้ว มันอมน้ำตัวพองเลยอ่ะ
มันออกเลย
อยู่ไหม
มันต้องวัดหน่อย
ไม่อยู่เหรอ
โอ้ยอีกเลยเนี่ย
มึงมาแล้ว
เอา
มาจริงครับ
โอ้โห ต้องยอมเขาครับคนนี้
โอ้
เราเพิ่
ไปขึ้นเรือมาแล้วเหรอ
เฮ้ย
สายพันธุ์ผม
เหยียด
งลงเรือมาตอนบ่ายนะครับ
ที่เสร็จบูทลายนี่มันแจ๋ว
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
ตอนเช้าไม่มาด้วยกัน
เขามาทำแต้มตอนบ่ายนี่เอง
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs>
มาหรือเปล่าวะเนี่ย
กระบีกระดาได้แล้วเลย
เอ้ย โอ้โหตายแล้วมึง
เปลี่ยนสีเป็นสี
ไง มึงอยู่กันแค่เดียวยังไม่จับของกูเลย
ไม่ได้เลย หัวเรือก็จับท้ายเรือก็จับแล้วเนี่ย
ดู
ตรงกลางก็กินนะ
ยกเว้นของกู
นะครับเขาเพิ่งขึ้นเรือมาครับผม
โดนทั้งลำยกเว้นกูนี่แหละ
ไม่ได้นะพี่
นี่ตัวนี้สวยสวยสวย
เฮ้ยถุงเปล่าวะ
หันไปทางนี้ ไม่ได้นะ
แบงค์จะพ่นพิษน้ำเต็มท้องเลย้
โอ นี่ครับหมึกใหญ่ครับผม
เอ้า เฮ้ยเปลี่ยนใจแล้วเนี่ยไม่จับของแบงค์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แบงค์ปล่อยน้ำก่อน
หมึกใหญ่ครับ
อยู่ไม่อยู่ ไม่อยู่ไม่อยู่ ไม่อยู่ไม่อยู่
ไต่ก็โดน
โอ้
ลูกค้ามือก่อนเอามือจ้อง ต้องมือแล้วแกว่งมาแล้วแกว่งสายมายังตรงนี้
กิน
ชุบ โอ้
โอ้ยหลุดแล้วเมื่อกี้
มันอยู่แถวนี้แหละพี่มันโดนคนแถวนี้แหละ
โอเคครับไปแล้ว โอ้ยกระบุด
นี่มันหลุมนี่แถวเนี้ย
โยนทุกลำ
นะลองครับ
ไม่เมื่อกี้จับไปแล้ว
ควงมาเลย พี่ลง
เออแบงค์โอ้เอาเลย
นี่ตัวนี้ก็กัดได้นะเนี่ย
ตัวนี้ตัวใหญ่ไป โอ้สายโดนแล้ว
แบงค์จะเล่นทีเรื่อยเลย
นู่นหันเอาดินู่นหันมาปล่อยสีนี่เป็น
ปลดให้หน่อยพี่
ไหนดีกว่า
ได้
โยนข้างหลังเลยพี่ ครับ แหมหลุดอีกคันไปกินอีกคัน
โอ
ตัวใหญ่
้
สวยๆ อันนี้ผม เฮ้ยหลุด
เอายัง
โอ้ไม่หลุด
โหลดเดียวใจเย็น
เปลี่ยน
พี่ลง
ไป
โอ้ตัวใหญ่ไปอีกแล้ว
นี่ว่าตัวแดง
ไม่ใช่ตัวดำรงอยู่นั่นแหละถูกแล้วเออ
ก็
ข้างไหนวะ
พี่ต้องเชื่อมั่นในเหยื่อพี่
มันนี่ไอ้ ถ่วง
เชื่อมหมดเรื่องเดียว
เอาไม่ออกก็ได้ครับไอ้ตัวถ่วงทุ่นนะ
ตุ้มมาแล้ว
ที่ออกแล้วปล่อยยาวๆหน่อย น่าจะปล่อยสั้น ถ้าตำหักเอา
อยากก็ไปบวชเหลือเกินตอนนี้
ยอดเลยครับผม
แป้วใจแป้วไม่ใช่ใจแป้วใจแป้ว
แป้วดิ
ขออายตัวเองด้วย
มีหมึกตามไหมเนี่ยพี่ลงกัดคอเลยเนี่ย
เสีย
อาย
สวยๆ
เนี่ย
ได้นะ
ยกมาดิ
เนี่ยสวย
เฮ้ยเดี๋ยวฉีดนะ
กินเลยกินเลย
สวย
ปล่อยไว้ก่อน
ไม่เอาเลย
เดี๋ยวขังไว้ก่อนเดี๋ยวมาตกปลา
ฮะ
อ้าว
ตกปลาทำไม
เอาไปกัดคอพี่
เออ
ผมจะกินนะ เดี๋ยวได้ตัวผมกินเพื่อนอร่อยนะ
ยังอิ่มอยู่เลย
ไม่ได้นะ
ฟูดด้วย
ข้าวจานน้ำอีกแก้ว
ไม่ได้พี่ต้องลิ้มรสนะ
เอาซีฟู้ดเนี่ยสดๆเนี่ยซีฟู้ดกรอบมาเลยในท้องมันอ่ะ
พี่ต้องโอ้โหแสบผมว่า ครับตอนนี้เราก็กลับมาถึงที่จอด เราลองมาดูผลงานกันว่าเราได้กันเยอะหรือเปล่า ตอนนี้ไต่กำลังลากเรือเข้าฝั่งอยู่ครับผม แค่ดูปลาของพี่ลงก็ ไม่น่าจะกินหมดแล้วภายในอาทิตย์เดียว โอ้เยอะมาก
นี่นะทีเด็ดอยู่ที่ตัวนี้นี่
นี่โทฟี่ครับผม
มีคลิปด้วย
แน่นอนจริงๆครับนะลง บอกลงไปไม้แรกยังไม่ถึงพื้นเลยครับผมปลาขึ้นมาโฉบแล้วหมานครับหมาน
โอ้โห
แต่เรามาดูปลาหมึกกันครับผมปลาหมึก นี่ครับผลงานที่เราได้มาครับวันนี้
นี่เอาใส่สอบนี่เลย
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่มากครับดู
เฮ้ยเดี๋ยว ต้องหมักอาโฟม
ไม่
เพราะคืนนี้ไม่ได้ทำ
ตัวใหญ่มาก
อ๋อ
มี
เฮ้ยแบบเลย
หมึกเป็นด้วยครับเดี๋ยวเราจะพามาดูหมึกเป็น
ฮะ
นี่ที่เราจะเอากลับบ้านนะครับเป็นนะครับ
ต้องทำ เดี๋ยวหมักกล่องหมดเลยนะ
โอ้โหน้ำดำปี นี่ครับเป็นครับผม
เนี่ยบอกว่าปลาไม่เอา
ที่เราก็ออกไว้นะครับ
เกียร์ตาม ครั้งที่แล้วมาเต็มตู้มันยังไม่หมดเลย
นี่ครับ
แล้วอย่างนี้กล่องก็จะ
น้องหนวดน้องหนวด
แข็งนี่ ไหวไหมเราไหวถ้าแข็งไว้ได้ละไป กล่องกลับบ้าน เดี๋ยวกินมื้อเช้าอีก
เอาละครับวันนี้สนุกมากครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับผม